กู๊ดบอยอ่ะหมุนให้สุดเลยสุดเลย เออหมุนเลยเก่งมากเก่งมาก
เหมือนหมาเม
ใช่ใช่หมุนให้สุดเลยเหมือนมามิเลยโอ้โหสุดแล้วสุดแล้วเก่งมากลูกโอเคอ่ะสีต่อไป สีต่อไปลูก อ่ะสีต่อไปลูก สีอะไรน่าสีอะไร สีม่วง เอาสีม่วงไว้ไหน ไว้ถูกนะครับลูก อ่ะโอเค โอ้เอาถึงไหมไม่ถึงเหรอ อ่ะโอเคหมุนหมุนหมุนให้สุดเลย หมุนหมุนให้สุดเลยโอ้ยเก่งมากสุดเลยโอ้ยเก่งมากอ่ะสีม่วง สีม่วงในมือลูกอ่ะ จ้ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดแถวผิดแถวผิดแถวลูก สีม่วงอยู่ไหน
ดูข้างล่าง
โนนี่จังดูนี่สินี่สีม่วงอยู่นี่ น้องนี่จังสีม่วงอยู่นี่ลูก เออ
ทีม
สีม่วงอยู่นี่แถวไหนสีม่วงแถวไหนลูก ไม่เอาลูกไม่เอา สีเหลืองล่ะ ไหนหมุนสีเหลืองนี่สีเหลืองไม่มีสักอันเลย เออโอเคกูดบอยหูสวยแล้ว หมุนให้ลงไปเลยนะเอาสุดๆลงไปเลยนะ โอเคโอเคหมุนได้ไหมอ่ะหมุนหมุนหมุนโอเคเก่งมากเหลือสีเขียวกับสีม่วงอ่ะลูก อ่ะสีม่วงลูกสีม่วง เออสุดแล้วใช่ใช่สีเขียวสีม่วงยังไม่มีตัวเลย สีเขียวโอเค เอาสีเขียว good boy เก่งหมุนไปเลยหมุนไปเลย นั่นสีม่วงลูก
ดูช่องนี้
โอเคหมุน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 ให้ โอ้ เร็วมากเลยอ่ะสีเขียวยังหมุนไม่ลงเลยลูก หมุนให้ลงนะหมุนให้สุดไปเลยโอเคกูดบอยโอ้ยเร็วมากเลยอ่ะหมุนอีกหมุนอีกทำไมเร็วจังหมุนเร็วจัง เออหมุนเร็วจัง โอ้โหสุดๆเลยสุดๆเลยโอ้โห เก่งมากลูก โอ้ยเก่งมากเลยโอ้สุดละอันไหนมีอีกมีอีกไหม สีอะไรลูก อันนี้เรียกสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่หมุนหมุนโอ้สุดเลยเก่งจัง แล้วมีสีอะไรอีก
มีสีม่วงอีก
สีม่วงอีกโอเคโอเค โอ้โหโอ้โหหมุนเร็วมากเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด แล้วมีสีอะไรอีก สีอะไรครับ
แดง
สีแดงครับเก่งมากไขน็อตลงไปเลยหมุนลงไปเลย สุดยอดลูกอ่ะอันสุดท้ายสี เหลืองโอเค เก่งมากโอ้ยไขลงไปหมดแล้วเก่งมากเลยหมดยัง หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอเค